ปูเลยครับ ลงขุดลงไปแค่เอวแล้วครับเดี๋ยวดูจะได้ตัวไหมแต่มีตัวครับ เหยียบตัวปูไว้ละ หาวิธีอยู่ครับเอามันไว้ไหน ถ้ารู้อยู่อยู่อย่างนี้จะลึกครับลึกมาก เดี๋ยวโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวครับโอ้ยโอ้ย ดึงขาไม่ออก โอ้ย โอ้ย ตัวสวยเลยครับ โอ้ย กลับที่หลุด โอ้ยยากครับ จับกาบเดี๋ยวแล้วเอาตัวไม่ขึ้น เลนมันดูด โอ้ยมาแล้ว โอ้ย ตัวสวยครับโอ้ยจะนี้ โอ้ย โอ้ย ได้เลยครับ นี่ นี่ครับตัวเบลอเลย